ล่าสุดนั้นศาลปกครองจังหวัดขอนแก่นนัดไต่สวนกรณีสโมสรฟุตบอลขอนแก่นยูไนเต็ดยื่นคำร้องคัดค้านคำสั่งสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในการระงับเป็นสมาชิกชั่วคราวและห้ามไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันในทุกรายการที่สมาคมฟุตบอลจัดขึ้นค่ะ สาเหตุของการยื่นฟ้องศาลก่อนหน้านี้นะคะเพราะว่ากรรมการผู้ตัดสินถูกทำร้ายร่างกายหลังจากจบการแข่งขันในเกมดิวิชั่นหนึ่งระหว่างทีมสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดกับทีมสโมสรอ่างทอง เอฟ ซี เมื่อปีที่ผ่านมาค่ะโดยสมาคมฟุตบอลนั้นอ้างว่าจากการสอบสวนพบว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดที่มีส่วนรู้เห็นในการทำร้ายผู้ตัดสิน ขณะที่รอฟังการไต่สวนของศาลวันนี้นะคะแฟนคลับสโมสรฟุตบอลขอนแก่นยูไนเต็ดที่ยังเหนียวแน่นรวมตัวการเดินทางมาให้กำลังใจประธานสโมสรในการเข้ารับฟังการไต่สวนและมั่นใจว่าทีมจะได้กลับมาสู่การแข่งขันอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ
พวกผมก็ชาวขอนแก่นก็อยากได้ขอนแก่นยูไนเต็ดกลับมานะครับ ก็วันนี้ก็มารอลุ้นเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยครับ ก็ มารอลุ้นวันนี้ว่าจะได้กลับมาหรือเปล่านะทางสโมสรก็ก็ค่อนข้างจะ มั่นใจนะครับ เพราะว่าคดีที่ ที่มีข่าวนะครับ มันมันไม่เกี่ยวกับพวกเราเลย เพราะว่าตำรวจก็สรุปสำนวนอะไรหมดแล้วนะครับ ไม่ไม่สืบสาวถึงขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ
นายเอกราชช่างเหลานะคะประธานที่ปรึกษาสโมสรฟุตบอลขอนแก่นยูไนเต็ดนั้นเปิดเผยว่าวันนี้ได้นำเอกสารเข้าชี้แจงต่อศาลปกครองเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมว่าจะได้รับสิทธิ์คุ้มครองชั่วคราวและจะได้กลับมาแข่งขันอีกครั้งแม้ว่าฤดูกาลนี้ทีมจะยังไม่พร้อมก็ตามเนื่องจากจะต้องเร่งสร้างสนามและเตรียมทีมเพื่อให้กลับเข้าสู่การแข่งขันได้ในทันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ส่งตัวแทนฝ่ายกฎหมายเข้าร่วมรับฟังในการไต่สวนครั้งนี้ด้วยเช่นกันค่ะ